มันแกล้งกันดีดีเด้
ลบแล้วล่ะ
มันแกล้งกัน
เมนแล้วลบกับบันทึกไว้
ทำไมไม่ตัดหน้ามา
บันทึกได้เนาะคนนี้ตัวผมจินตนา
อันเฮ็ดซ้ำแต่งหน้าด้วย
นี่เดี๋ยวเปิดให้แม่ดูวัน
ผมมีฟิวไม่ได้ทำงาน
นั่น เห็นว่ามันนั่นกันแล้ว
นี่แม่
ใส่บอลแค่ไหม
ใส่บอสแค่บอ
ฉันว่าขอได้หมดขวดเลยฉันจะบอลแค่
เฮ็ดยังไงมันล่ะจู
อืม
โอ้
แน่ถือแกงทุกคนถือแกง ทุกคนโดนแกง
คุณบนส่งผมสร้างนะคะ
ช่างตัวเขาได้ที่ดูยัง
นี่นะฮะ
มันต้องมาจอบที่นะคะ
ป้าด
คือเต้ยหยองกันคือเต้ยหยองพันรูสวนสกลนคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอามาตั้งแต่เด็ก
แต่ง
มาตั้งแต่
แต่พัทยา
โอ้ย
นอนลวงไปเลย ตื่นมา8:15 ดีดปึ้ง
มันต้องมาไปเต้นไหนไป
เขามาอยู่สตูสองไม่ใช่
สตูสองอยู่ทางฝุ่นพี่
ไปแต่งหน้าเลยไปเต้น
แบบใดนี่แบบใดนี่
เออเนาะ
เสด็จขึ้นนะ
พี่จอมจอม
ตอนกลับมาเอาแจวไปด้วยนะ
หน้ามาจอมจอมสวย
สวยจริงๆ พี่บอกเลยมันเหมาะกับพี่มาก
นี่เหรอ
วันนี้ตอนเย็นเจอกันที่คอนเสิร์ตเอบีค่ะ
เราแล้วอยากทำน้องไปส่ง
แม่ก็ย่านเบื่อแกงไก่ทำไมสมัยอยากกินยังก็บ่ทำไปบอก
ไม่บางทีมันก็คิดไม่ออก
นี่นะฮะ เรียบร้อยใช่ไหมครับ
มาเดี๋ยวมาล่ำก่อน
ใช่ไหม
ก่อนให้
พี่น้ำได้ไปขันตอนอื่นแต่กันนี้คือลงแป้งดูโดนแค่
หนู
ออกมา
นี่เขาผิวว่างานมีปัญหาเยอะนิด
คิวมีปัญหาแบบใดบอกกล่องไป
เดี๋ยวการแต่งหน้ามีปัญหา
อีนี่ก็บอดี
มันบอกว่ามันใส่บอสมันบอกว่าบอสแค่ขอนขวดแล้ว
บอลแค่ขอด
ขวดเราไม่เคยใส่
ขอนแค่ขอนขวดแล้วคุณเอามาให้ไหม
สร้างให้เดี๋ยวจะมา
ใส่บอดแค่อย่างหัวคือสิยุ่งแท้ ซิมบอก
ผสมน้ำกับมือเศร้า
ฉันเอามาใส่ขิงหน่อยกับมันเจปูสลับกันถูกไหม
เออขอจะพูดเหลือหลายเรื่องดูเนาะโอ้มันอับ
บอมันสับขิงหนวดก่อนเนี่ยมันใส่เจปู
สวัสดีค่ะ
หน้าเริ่มขึ้นเงาแล้วหน้ากระจก
อ๋อ มันเป็นฟิล์มอันนี้เนาะ มันก็เลยแบบจะมืดนิดนึงเนาะใช่ไหม ยศกีดแอดมิน อ้ามื่อนี้เจ้าขึ้นรอแท้
อยู่ใส่อยู่นี่เด้อแม่นี่แม่ชาติเนี่ยนะ
รอบักคักเลยมื้อนี้
คือนิชคุณบ่
ผู้ใด
ครับ <laughs> เจ้าค่อยได้ยินเจ้าว่าเนาะ
เขาบ่เคยว่านี่จะคุณนักเทีย
จากหรอกผู้ใดล่ะนิชคุณ
ผู้ใดไปบอกเราว่าเราคือนี่จะคุณ
ตัวไม่ได้ใช้ไอโฟน
ผู้ใดเป็นตัวเรา ผู้ใดเป็นตัวเราว่าเราคือนิชคุณ ป้าได้เจ้าคือป้า
แบบไหน
ผิวดาราเนาะ
สบายสบายบ่ชิวๆกันนี่ตัวแห่งดาราครับมันคือกันนี่ นี่ตัวพี่บอยตัวแห่งดาราเลย
มาหอดไอ้มารถมาเครื่อง
นั่งรถมาตั้งแต่มื้อคืนจนฮอดสอดแจ้งจางปางบ่ได้นอนจักงีบเลยเท่าเดี๋ยวนี้ บ่ได้นอนกะว่าสินอนจักงีบมันก็คือบ่คือแล้ว แต่งหน้าแล้ว
ได้หลวดก็ได้แม่
ฝากแฟนๆพี่บอยนะครับมื้ออื่น
23 24
23 24พอกันครับ23เปิดวงสาวน้อยเพชรแพงพี่บอยกับพี่แอนก็สิไปแล้วก็24พี่โจกับอุ๋งอิ๋ง กะสิไปครับพี่น้องครับไปพ้อกันหน้างานหรือชมออนไลน์ได้เลย
ครับ
ทั้งสองวงทั้งสองคณะให้กำลังใจกันแล้วก็มื้ออื่นผมฝากแชร์ผลงานเพลงลูกสาวอีกผู้หนึ่งในเด้อน้องชมพู่เพชรเสดิร์ดแบน
อืม อ๋อบอยเห็น
น้องชมพู่จะปล่อยเพลงผัวป๋ากะงามโลด
ไทย MV
นะครับมื้ออื่น
เพลงหยังก็ซื้อเพลงหยังก็ครับ
ผัวป๋ากะงามโลด
ผัวปางกับงามโหลดที่ช่องสาวน้อยใช่ไหมครับ
ครับมื้ออื่น แมนครับ9 โมงเช้าครับขอกำลังใจ
ช่องเฮ้ยลำเพิ่นยินดี
ช่องสาวน้อยเลย
ช่องสาวน้อยนะครับ
ครับฝากไว้น้ำครับ
พอกินเขาไป
ยังเรา จะสร้างไหน ไล่ดิ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง มึงดูนะพ่อกับลูกก็ได้ลอกกันเอาบัด
พ่อ
พ่อต้องอยู่ทางหลังเพราะว่า พ่อต้องเชียงหนาเจ้าของ
ลูกชายเจ้าของแบรนด์เสน่หา
แบนเสื้อ
สียังสีงามเลย
ว่ายังขึ้นถึงไฟมันถือยังไงบ่มันที่อมไปเลย
บัดนี้บอยกลับไปวันที่ มื้ออื่นบอยบินกลับแต่ว่าแอนยังอยู่เดะแอนอยู่กรุงเทพยาวฮอด18เลย แต่
16ลงมาใหม่ติ
แม่นครับ16ลบมาใหม่เพราะต้องไปซ้อมมื้ออื่นซ้อมใส่ดนตรีมื้อแรก
โอ้ยคือไวแท้
เอามันสิเปิดวงแล้วแหมพ่อ
เออ บ่
อีก10มื้อหนึ่งแหมเปิดวงแหม
ได้จักอันทั้งเบิดแล้วรายการคอนเสิร์ตได้จักเพลง
22ครับ
22
จบหมดแล้วคอนเสิร์ต
พ่อคือหลายแท้บุ
กะว่าแบบมื้อใดถ้าแอนบ่ไปให้มันอยู่ประมาณ5 ทุ่มครึ่งให้มันได้รำ แต่ชุดได้สั่งใหม่หลาย
เสียงเป็นเสียง
ครูฝึกมาเฮ็ดโชว์แล้วชุดที่ตัดไว้คือบอยตัดไว้ตั้งแต่
บ่เข้า
มีนาเมษามันบ่เข้าจั่งซี้ก็สั่งกรุงเทพหลาย กังวลแต่นำเรื่องชุดล่ะเพราะว่ามันก็แม่นความครูฝึกเขาอยู่
อืม
เขาหยิบขึ้นมาใส่เพลงแล้วก็มันก็บ่เข้าก็ต้องแก้ใหม่ ด่วน
ผู้ถ้าตีก็ถ้าตีอยู่ว่าติ
มื้ออื่นมื้อ ครับมื้ออื่นซ้อมใส่ดนตรีมื้อแรกก็ มื้อละสองรอบ บ่ายแล้วก็แลงบ่ายแล้วก็แลง
พ่อขึ้น18ขึ้น18หลวงพ่อยังโชว์ครูเบล
มันก็สิเป็นจักรอบป๊าดแต่กี้อยู่ระเบียบนั่นซ้อมใส่ดนตรี10 14 15แปะ20รอบพู้นเดะ
แม่นแม่น
ซ้อมใส่ดนตรีอะ ภาคบ่ายแล้วก็ภาคค่ำ
เจ้าเด็กน้อยมันเก่งแล้วมัน ซ้อมคราวเดียวมันก็รู้เรื่องแล้วยิ่ง ลำจบเรื่องไป
จบแล้วครับ
เออเก่งแล้วอะ
ไอ้บ่ทันใส่ดนตรีเดะ
เออ
ไอ้ลำแต่ปากเป่าขึ้นเวทีแล้วจบเรื่องแล้ว
บ่เอาเรื่องก่อน อืม
ยังหาหม้องเล่นบ่ทันได้คือเรื่องมันดีเดะเรื่องมันเป็นเรื่องเข้าใจง่ายง่ายแต่ว่ามันบ่มีทันมีหม้องตลกแหม
เออ ผู้เราเรียนไปเวลามันรู้จักหมู่ถอดหมู่เพิ่มหมู่เสริม
คัน ตลกบ่ทำงานนี่เอาคนอยู่ยากเดะ
ไอ้ดอกตลกเก่งทุกคนอยู่หั่น ได้อยู่ดอก
แม่บึ้งเล่นมุกบ่ซ้ำเก่าเดะพ่อ
อืม
เล่นไว้แล้วอันมันดีแล้วบัดลืมแหมเอ้าอันมันดีแล้วเจ้าคือบ่เอาไว้
เออ
มามื้อใหม่ว่าอันใหม่ไปเสย
ซ้อม10มื้อก็10มุกเลยติ
บอสเหมือนไมค์ ภัชรเดชโอ้ยหมู่เจ้านี่ก็ได้ อย่ามาตั๋วให้ข้อยหลงเจ้าของเถาะ
ข้อยรู้เจ้าของอยู่ว่าติ ครับมาแล้วขอบคุณครับ บอยกินไปนี่
ครับผม
บอย
อ๋อได้ครับ
บอยกินไป
บอยกินแล้วครับพ่อกินอันเดียวกันนี่แหละ
อ๋อ
มีหมูแดดเดียวอยู่พ่อเอาบ่
มันเคี้ยวยากยำยากเพราะเคี้ยวบ่ดีแล้ว ต้องหากินแนวยำง่ายๆ
ผัดหน่อไม้ดอง
อืม กินได้บ่หลายดอกข้าวผู้เฒ่า
บอยมารอบนี้กางเกงหลวมเดะ ตอนแลงพยายามบ่กินตอนหลังเลิกงาน ช่วงนั้นมาอยู่เดือนว่างหั้นอยู่กรุงเทพยาวเลยเนาะ มาคอนเสิร์ตแฟนหมู่แฟนคลับก็เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวให้แม่นบ่ล่ะพ่อ เฮ็ดใส่กล่องฝาก
อาๆ
บัดนี้มันมีแต่แนวดีดี แนวเป็นตาแซ่บ กลับมาฮอดบ้านแล้วก็เสียดายบัดนี้ คันสิเอาไว้ยามมื้อเช้าก็ย้านมันบ่แซ่บ
เออ กินก่อนนอนบัดนี้
ก็กิน กินก่อนนอนทุกมื้อเลยครับ
ก็กินใส่กินแล้วก็นอนโลดบ่ย่างบ่หยังเลย
อันนี้ก็ปล่อยให้ทีมงานซ้อมแต่ว่าบอยก็ให้ เขาแบ่ง
ใครอยู่
กันเล่น
มันมีผู้ เด็กน้อยเชื่อฟังกันอยู่
ครับก็ให้หมอคนพากย์ ให้บักพากย์กันแหล้วเป็นคน <laughs> จัดการ
ผู้ใดปล่อยภาคเรื่อง
ไอ้พงษ์โฆษกแหมครับผู้น้อยน้อยใช้ได้อยู่ เทิง อั่น หมู่ผู้ใหญ่ก็ยั้งได้ หมู่พี่แดง หมู่
อืม
พี่ทินกร แม่เพ็ญน่ะ
อา
พี่เล็กจั่งซี้ เขาเจ้าก็ เข้าใจแล้วก็คุมเด็กน้อยช่วยกัน พ่อใหญ่น้อยมอไซค์คืนมาปีนี้ หยุดขายแก้วมังกร
อือๆ
เจ๊งว่าซั้น <laughs>
ปลูกเองติ
เพิ่นไปรับมาขายไปรับทางจังหวัดเลย
อ๋อ
แต่ว่าผมก็ คือเลาก็ดีอยู่เดะพ่อ อยู่นำผมตั้งแต่ปีแรกแรก
อืมๆ
ปีแรกก็มาหยุดช่วงโควิดนั่น เลาก็เป็นคนแบบว่า เฮ็ดงานดีอยู่จั่งซี้แหม
หยุด อา
ออกไปคนก็ได้ยิ้มนำจั่งซี้นะ เลาสุดเนาะลีลาเทิงการร้องเทิงอิหยังเลา
อืมอืมอืม
เลยรับคืนมาไว้ มันสิได้มีผู้ใหญ่ผู้น้อยเนาะ
ตอนนี้หมอลำลำเก่งขึ้นทุกคนเลยหมอลำผู้ใหญ่หลาย พ่อหมอลำผู้ใหญ่บ่หลาย
บัดนี้ก็สิยังแต่ ยังตั้งแต่ตลกที่ห่วงอยู่เดี๋ยวนี้
อืม คงได้ก็ ตลก ตลกเศร้าไหมตลกปล่อยคนเศร้าไหม
อืม มันเวลามันก็บีบพร้อม เทิงมันก็สมัยใหม่แล้วเนาะพ่อ จักสิมันก็เห็นมาหมดแล้วมุกใดก็ดาย เข้าใจเขาอยู่
<laughs> วนไปวนมาอยู่เนี่ย เอาบ่ได้เปิดให้คนเข้าพักติ
เปิดแล้วครับ
ข้างในเปิดแล้ว
มื้อคือวานนี่ก็เต็ม
อืม
เปิดมื้อวานมื้อแรก
มาได้ใส่ในหลักคน
มากาฬสินธุ์มาบางส่วนก็มาธุระบางส่วนเพิ่นก็เป็นแฟนคลับเรา
ตั้งใจมากสร้างรายได้ให้คือนี่ว่าเจ้
ครับ ครับ
มันก็ดีแท้
แฟนคลับก็สิประมาณ 50% เป็นแฟนคลับตั้งใจมาอยากมานอน
สนับสนุนว่าเจ้
สนับสนุนแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็เป็นมื้อวานเป็นวันเสาร์พร้อมเนาะมันเลยมีเซลส์มีหยังนำ
ข้างหลังกันเฮ็ดเป็น แลนด์มาร์คคาเฟ่นำก็คือสิดีเนาะ
อันนี้ว่าสิปลูกดอกทานตะวันซะก่อน
ว่าเฮ็
ยังหางบ
ดเป็นคาเฟ่คนไปคือมันไม่ใช่มาพักก็คือสามารถไปนั่งกินแล้วก็คนมาทางไกลก็มาสามารถมาคาเฟ่เราก็พักต่อ
ครับ มันที่มันเหลือประมาณไร่หนึ่งอยู่หั้นว่าสิเปิดไอ้สิปลูกทานตะวันขึ้นหมดเลยให้มันบานพร้อมกัน เก็บเงินจั่งสิเฮ็ดอั่นเป็น <laughs> จั่งสิเฮ็ดเป็นแบบ เป็นไอ้ ห้องจัดเลี้ยงห้องประชุมแบบรองรับ40-50 คนนี่บ่
แต่หม้องนั้นเขาเจ้าบ่อายติ หลังรีสอร์ทน่ะ หลังห้องพ่อนอนน่ะ
บ่ครับ
ติมีทางเข้าอยู่บ่
แม่นครับมันมีทางเข้าทางข้าง
ได้หม้องหั้นอีกก็ดีเนาะ
พี่น้องกัน
อืม
แต่เขาเจ้าก็บ่ว่าจั่งใด พี่หมวยสวัสดีครับผม บอสบ่พกเมียติจ้ามื้อนี้ บ่ครับมาคนเดียว
ลูกไผอยู่มันมื้อนี้
เออมื้อนี้อยู่ไผอยู่มัน
โอ้อาร์ตก็เก่งขึ้นหลายเนาะ
อาร์ต อรรถชัย
เออ
อาร์ตน้องแอนแม่นครับมื้อวานก็รับงานให้ไปไลฟ์สดขายของอยู่เซ็นทรัลอุดร
เออกล้าเว้ากล้าแสดงออกมั่นใจขึ้นมาหลาย เก่งขึ้นหลาย
เดี๋ยวปลูกทานตะวันก่อนประมาณ2 เดือนบาน ประมาณ60มื้อมันสิบานนะฮะจั่ง มาถ่ายรูปเปิดให้ถ่ายรูป ไอ้จริงๆหม่องเคาน์เตอร์บาร์เนี่ยผมว่าสิเปิดเป็นคาเฟแบบมีเครื่องดื่มตลอดมื้อ แต่ว่าที่แรก ช่างแต่งหน้าคุณนิวแหมของแอนน่ะเขาเปิด คาเฟจึ้งอยู่กรุงเทพเอ้ยอยู่อั่นขอนแก่นที่แรกว่าเขาว่าสิมาเช่าบัดทีนี้เขาก็เลยแบบ หมายถึงหาทุนบ่ทันประมาณว่าคือเขาก็เฮ็ดหลายอย่างแล้วจั่งซี้นะก็เลยผมก็เลยเอาไว้ก่อนอาจสิเฮ็ดเอง เพราะอุปกรณ์มันก็ครบ ก็โต๊ะเก้าอี้อิหยังก็มีแล้วยังแต่แบบ
อ้าว
ยังแต่เครื่องมาเฮ็ดซื่อๆ
คันเฮ็ดหม้องหั้นหม้องอาหารเช้าคนสิกินไสซั้น
อาหารเช้าเราก็กินหั้นแหล้วแต่ว่า10 โมงคือเราเก็บแหมครับ แต่ว่าอันนี้คือตอนแลง มีหมดมื้อจั่งซี้ พี่ฉวีวรรณแอนแต่งหน้าอยู่ครับ ช่วงนี้เป็นโตติดกันอยู่ครับพี่ฉวีวรรณแต่ว่านี่ล่ะช่วงออกงานวงใหญ่นี่แล้วพรุ่งนี้ผมจะกลับนี่แอนก็จะอยู่กรุงเทพถึง ยาวนะฮะขอบคุณพี่อายครับผมเติมพลัง500ดวงขอบคุณครับ บ่ค่อยบ่ค่อยได้ไลฟ์สดบ่คันบ่มาจั่งซี้คือคันอยู่สารคามน่ะ มันงานมันเรามองเห็นมีแต่เวียกเนาะ ตื่นขึ้นมา เริ่มมี
แล่นใส่เวียกก่อน
แม่นครับบ่ได้ไลฟ์สดบ่ได้อิหยังเลยคันบ่มาจั่งซี้ก็บ่ได้ไลฟ์สด บ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่ได้เงินเลย ยอดหุ้นตกหลายแรงจนแบบว่าเออเอาได้เท่าใดก็เอาเดี๋ยวเราเอางานหม้องนี้ให้มันผ่านไปก่อน ช่วงเลาะๆสิเปิดโรงแรมเนี่ยโอ๊ยพ้อแบบบ่อยเครียดบักคักเลยเดะบางมื้อแบบคือมันคิดหลายอย่างหลายมันจักสิแล่นตำหยังก่อน จนคิดหยังบ่ออกจนแบบว่าคือมื้อนี้จนแอนได้บอกว่าเออวันนี้พี่พักก่อน พักก่อน
พักรีแลกซ์ก่อนยังคิดใหม่ว่าติ
เออพักคือนอนนอนซื่อๆนี่กินยาแล้วก็นอนหลับแล้วก็จั่ง ตื่นขึ้นมาแล้วจั่งว่ากันใหม่มื้อใหม่จั่งว่ากันใหม่มื้อนี้คือมันบ่ได้แล้วล่ะพักก่อน เทิงวงเทิงอิหยังเนาะแม่นบ่ล่ะ วงเดี๋ยวนี้เวทีก็โครงก็เรียบร้อยแล้วก็ยังแต่ฉากฉากก็ยังฝา สั้น แล้วก็จอใส่จอ LED จอนี่บอยก็ต้องจ้างคนเบิ่งต่างหากเลยเดะซุปีนี้รวมกับคอนวอยเดะแต่ปีนี้มันหลายถึงก็มันก็บ่ได้หลายลื่นกันหลายดอกแต่ว่า
อ๋อ
มันเห็นปัญหาปีที่แล้ว มันดูแลบ่ได้แล้วทีนี้พอแต่จอมันพังน่ะมัน
บ่มีคนรับผิดชอบ
แม่นครับบัดนี้ก็เลยแบบหาทีมมาเบิ่งจอโดยเฉพาะ ตัวอย่าง เต้ายองมาบ่ อ๋อ ภูแก้ว ไชยราช ถามหาเต้ายองมาบ่
ตามนอนในรถ
เต้านอนมาอยู่แม่นบ่พ่อ
<laughs> มาอยู่นอนอยู่ข้างล่าง
เอ้า สิขึ้นมาอยู่แม่นบ่พ่อ
สิบ่ขึ้นมาอยู่บ่แต่ว่า
จนว่าฮอดบ่แม่นสิทุ่มหนึ่งมื้อนี้มื้อแลงมื้อนี้เรา
ก็ย้านกันนะแต่ว่าบัดอันช่วงประมาณจังนั้นซุมไอ้อับมาซุมอับจังสิพาน้องไปก่อน
อืม
ซุมไอ้อับสิพาน้องไปปลวกแดงก่อนมื้อนี้
เขาสิเลือกเพลง
พอกับจังนาราจังสินำก้นไป
แล้วก็
อืม
แสดงความสามารถผู้ใดร้องเพลง ใดใดร้องมันสิมีกรรมการเขาเลือก กรรมการห้าคน
จัดมีตติ้ง ร่วมตุ่มลูกไว้หม้องหลังโรงแรมก็ได้เลยเนาะ
นั่นล่ะบอยว่าสิเฮ็ดห้องจัดเลี้ยงประมาณนี้แหมแบบเราเฮ็ดไลฟ์สดก็ได้แต่ว่าเฮ็ดมาตรฐานเลยเดะพ่อ
เออๆคือรายได้จัดงานได้
เราเฮ็ดไลฟ์สดก็ได้แล้วก็เฮ็ดเป็นห้องเก็บเสียงแล้วก็คือคนก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้แล้วก็พักอยู่หั้น
แม่น
กินข้าวเช้าหั้น
อืม
เราจัดมีตติงสมมุติว่าสอง อ่า หนึ่งคืนสองวันจั่งซี้
อาๆ
มาแต่เช้าเข้าพักห้องพักแล้วก็บักบ่ายเฮ็ดกิจกรรมเล่นกีฬาเล่นอิหยัง
อืม อืม
ก็คือ เราก็ไปดีลกับ เอ้าสมมุติว่าเต้ายองอยากไปจัดมีตติงเด้อก็คือมื้อนั้นรับเฉพาะแขกของ
อา อา
เต้ายองเลยคือเต้ายองก็หาแฟนคลับมาพักให้มันเต็ม แล้วก็สิเล่นกีฬาหรือสิเฮ็ด
ก็สิบ่ได้ดีลกับอันซุมอันโรงแรมใกล้เคียงอีกเด้
อิหยัง <laughs> มันสิหลายกว่านี้
บ่หมายถึงว่าจัดแต่เฉพาะของลูกก็ถือว่าเท่าไหร่40กว่าห้องแม่นบ่
อ๋อ ครับ
40ห้องก็
80คนเอา
80คน นั่นแหละเราก็ต้องดีลซุม จากใกล้เคียงไว้
เปิดพวกมือในบอกของไป
นำ
แล้วทีนี้ก็ ตอนแลงก็เบิ่ง
ไม่คือ
ไลฟ์สดมีขายกลุ่มพร้อมยามมื้อเช้าอาจสิเป็นแบบไปทำบุญหรือไป
กิจ กิจกรรมเราก็ไปวัดวังน้ำเย็นกิจกรรมพาแฟนคลับ FC ไปวังน้ำเย็น
นี่ล่ะบอยเลยว่าจะเฮ็ดแล้วมันก็มีของมหาลัยยามเขามาจัดประชุมจัดอิหยังจั่งซี้
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องคิดเพื่อแบบให้มันเก็บเสียงพร้อมเพราะข้างหลังมันเป็นบ้านจัดสรรเดะ
อืม
นรากรอะไรจานบ่จ้าอาร์ตครับผม
อานารากรก็ใกล้จะถึงแล้วครับแต่ง
ก็เป็นทีมหมอลำไอดอลอะครับ
ครับแต่งหน้าแต่งตามาจากที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไอ้ ผู้ใดซื้อต้นกล้าอันอยู่วงน้ำเจ้า
จัก
นี่โทรมา
เป็นหยัง
ว่าย้ายว่าหลานเจ้าของบ่ได้เป็นหมอลำมาอยู่สาวน้อยว่าซั่น
ติ
ผมก็เลยถามว่าตะกี้เคยอยู่วงไหนเคยอยู่วงใจเกินร้อยบอย
ต้น
มี
ศิริชัยพะนะ
โอ้ว่าไปอยู่นำอ้ายแล้วบ่ได้เป็นเลยสิไปอยู่สาวน้อย
บอกว่ามาอยู่สาวน้อยบ่ได้เป็นเลยโทรมาคือได้หลานคือได้เป็นแดนเซอร์
ผู้ใดชื่อต้นกล้ามีอยู่บ่
ต้นกล้าครับก็มีแต่ลูกไอ้เล็กตอน
เออบ่มีเด้ชื่อต้นกล้า
นัทพงศ์ โอ้ยว่าหลาน
เอา มีรูปบ่ซั่น มีรูปบ่อ้ายเห็นหน้า คือมันเป็นจั่งซี้ มันสิเป็นลักษณะนี้ล่ะล่ะบางเทื่อเขาก็เว้าเอาเองก็มี
ถูกต้อง
อยู่นำอ้ายก็อ้ายก็คือผู้ใดมาแรกๆอ้ายก็ให้เต้นหมดทุกคนอยู่เนี่ยแล้วอ้ายก็บอกเขาคือคนสมัยเนี่ยมันเห็นกันทั่วถึงมันก็อยากมีคือกันอยากเป็นคือกันแม่นบ่แต่ว่าเราก็ต้องพยายามที่สิแบบ อธิบายให้เขาเข้าใจว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไป
แม่น
ต้นกล้าบ่มีดอกบ่เคยมีชื่อว่าจั่งซี้เทื่อ
สิเป็นเด็กน้อยคันว่าจั่งซั้น
มีแต่ลูกไอ้เล็กเท่านั้นแหล้วต้นกล้า
แม่น
ลูกพี่เล็กน้อยๆนั่นแหม
มือกล่อง
โทรมาว่าสิคุยกับหนุ่มโจว่า หลานมาอยู่สาวน้อย บ่ได้เป็นหมอลำ
มันหลายเราก็ต้อง
บ่ได้ลำนำหมู่
เข้าใจว่า เราส่ำใดแม่นบ่ล่ะก็ต้องเบิ่งเจ้าของนำตั่วเนาะเขาจั่งบ่ ทุกอย่างมันต้องตามสเต็ปมันอยู่แล้ว
จักสิว่าจั่งใด บ่เลาสิพ้อจั่งซี้ตลอดล่ะ
ต้นกล้าพาเปิด ตัวไงบอส อ๋อ อ้ายรู้จักแล้วอยู่ศรีสะเกษติ
แม่น
โอ้อ้ายสิเว้าให้ฟังปีนี้มันบ่ได้มาดอกปีที่แล้วมา
มันอยู่สาวน้อยนี่
บ้านเสียวเบญจลักษ์อ้ายไปลำแล้วที่นี่เพิ่นก็เลยมาฝากแล้วที่นี่อ้ายก็เลยอ้ายเอาออก คือแกเต้นบ่ได้เนาะก็คือเป็นดิบเลยเด้เต้นบ่ได้แล้วที่นี่ก็เลยฮ้องเพลงก็เสียงก็ไคแหน่อยู่อ้าย มากลางปีแหมช่วงสิปิดวงแล้วอ้ายก็เลยให้ร้องในช่วงอ้าย ให้ตลกเอาไปเล่นนะมันก็ฟ้อนก็ยังบ่ทันเป็นดอกมันร้องเพลง สาวจันกังโกสาวจันมันสิเว้าศรีสะเกษดอกก็พอได้หยอกตลก มาจากบ้านเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ต้นกล้าเสียบขนอ้ายให้เสียบขน มันเต้นบ่ได้อ้ายเลยให้เสียบขน โอ้ไปอยู่สาวน้อยติโอ้อ้ายว่าอยู่ปีนี้บ่เห็นหมอ
เขาเลยให้มันไปเป็นแดนเซอร์เดี๋ยวนี้
อืม
ว่าไปขึ้นเวทีสาวน้อยก็สิว่าไปขึ้นคือกันนี่ติอยู่พุ่นละอยู่วังหินติคือยัง
อ๋อเพิ่นก็สิว่ามาอยู่นำอ้ายบ่ดังก็สิอยากไปอยู่สาวน้อยว่าเจ้าของสิดังคือใดบุแหล้ว
ศรีสะเกษคือหยังนั่นล่ะ
<laughs> มันคนเฮามันคิดไปได้
จะเลยสดมา
ไรเอาไรมันสิเป็นหยังไง
ความจริงไหม
ก็ความจริงเนาะ
โอ้พี่น้องได้ฟังสิบ่ได้ว่าเฮาไป ใส่ลงใส่ร้ายเขาเนาะ
ว่าโอ้ยอันลุงโจเพิ่นบ่ได้คัดผู้เดียวตัวเพิ่นมีผู้หาคนเพิ่นว่า
เออ โอ้ยอ้ายปีกายอ้ายก็ให้โอกาสอ้ายก็ให้ห้องน้ำอ้ายพุ่นเด้ได้อ้ายจูงแขนออกมาพุ่นเด้นาย
ดีครับ
เอาเป็นผู้สิ
โอ้นี่เด้ แฟนครับใจเกินร้อยนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเด้พ่อ
เออ
คือเขาก็สนับสนุนทุกคนในขณะที่อยู่นี่
อืม
ก็เชียร์ทุกคนเฮ็ดคลิป TikTok เฮ็ดสนับสนุนแต่พ่อออกไปเราก็บ่ตาม
อ่า
อ๋อได้ครับพ่อด้วยไหมฮะ อ๋อโอเคครับ ไปก่อนนะครับพ่อ
ไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ดีครับ อ๋อโอเค ยังบ่เปลี่ยน เปลี่ยนรองเท้าก่อน แฟนคลับก็บ่ตามเด้ คือออกไปแล้ว
ก็แม่นคือ
ก็บ่ตามแต่ว่าก็บ่ได้ไปว่าให้เด้
ก็ เออครับคือมีอยู่แต่ว่าคันรักเฉพาะบุคคลมันบ่ถึง10%ดอก รักเฉพาะบุคคลน่ะคือตามอยู่แต่ว่าหั้ง จากอยู่นี่เคยได้กำลังใจเป็นร้อยเนาะ พอออกไปแล้วคนก็สิตามให้กำลังใจหมายถึงว่าเป็นบางครั้ง
เฮาก็ฝากอยู่เด้ บอยก็ฝากอยู่ฝากเบิ่งน้องแหน่เด้อน้องสิไปอยู่คณะนั้นคณะนี้แต่เขาเจ้าก็บ่ตาม
แม่น
เราก็บ่ต้องไปว่าให้เด้อเฮาต้องแบบ
เออ จั่งซั้นล่ะคือเราส่งเสริมเขาได้ดีเราก็ดีใจเนาะ บ่ว่าสิไปขวางทางไปขัดทางเจริญเขา
เสียงเว้าในห้องเฮาอยู่ในไส
เออที่รถสองที่รถไปส่ง
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ก่อนนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ ถ้ามาอยู่แบบนี้คือมันก็จะไม่ค่อย ยุ่งก็จะมีโอกาส ได้มาทักทายนะฮะแต่ถ้ากลับสารคามเราก็สิ เปียก <laughs> หนัก ครับผมไปแล้ว